ในจิตตนครมีเสรีภาพเต็มที่ในการถือศาสนา ได้กล่าวถึงศาสนาในจิตตนครแล้วว่าชาวจิตตนครส่วนใหญ่พากันนับถือทั้งพุทธศาสนาและมารศาสนากันอย่างเปิดเผยและได้มีกระบวนการประกาศเผยแผ่ศาสนาทั้งสองนั้นในจิตตนครโดยมีคู่บารมีของนครสามีและคู่อาสวะต่างอุปถัมภ์กันข้างละหนึ่งจึงเป็นเหตุให้นครสามีผู้เป็นเจ้าเมืองจิตตนครต้องรับเป็นศาสนูปถัมภกทั้งสองศาสนา และประชาชนชาวจิตตนครย่อมมีเสรีภาพในการนับถือและปฏิบัติลัทธิพิธีกรรมศาสนาตามที่นับถือในเมื่อการนับถือปฏิบัตินั้นไม่ขัดต่อความเรียบร้อยของบ้านเมืองก็ดูเหมือนกับประชาชนแห่งชาติเสรีประชาธิปไตยทั้งหลายในโลกที่ประชาชนมีเสรีภาพในการนับถือศาสนาตามศรัทธาของแต่ละคน แม้ใครจะไม่นับถือศาสนาอะไรก็ได้แต่ในจิตตนครดังกล่าวแล้วทุกคนนับถือศาสนาทั้งนั้น ดูก็น่าเห็นว่าแปลกจากในโลกทั่วไปอันที่จริงถ้าดูเข้าให้ถึงจิตใจแล้วก็ไม่น่าจะแปลกเพราะทุกคนจะต้องมีความเห็นอย่างใดอย่างหนึ่งและนับถือความเห็นนั้นเช่นนับถือความเห็นทางลัทธิอย่างหนึ่งนับถือความเห็นของตนว่าควรนับถือหรือไม่ควรนับถือศาสนาแม้ทั้งหมดความเห็นนั่นแหละเท่ากับเป็นศาสนาทางจิตใจโดยตรงถ้าเป็นสัมมาทิฏฐิความเห็นที่ถูกก็เป็นพุทธศาสนาถ้าเป็นมิจฉาทิฏฐิความเห็นผิดก็เป็นมารศาสนาฉะนั้นเมื่อพูดด้วยภาษาของจิตตนครทุกคนจึงนับถือศาสนาทั้งนั้นไม่พุทธศาสนาก็มารศาสนาหรือทั้งสองและจะต้องอธิบายการนับถือพุทธศาสนาต่างออกไปจากที่เข้าใจและถือกันทั่วไปบ้างเพราะตามที่เข้าใจและถือกันเมื่อแสดงตนเป็นผู้นับถือก็ชื่อว่านับถือได้หรือแม้เกิดในตระกูลของผู้นับถือก็ชื่อว่านับถือตามกันมา แต่ตามภาษาของจิตตนครอยู่ที่ความเห็นดังกล่าวไม่ใช่อยู่ที่การแสดงตนดังนั้นฉะนั้นแม้แสดงตนว่านับถือหรือเกิดในตระกูลของผู้นับถือพุทธศาสนา แต่มีความเห็นผิด ยืนยันอยู่ในความเห็นผิดนั้นเช่นเห็นว่าทำดีไม่ได้ดีทำชั่วไม่ได้ชั่วหรือกลับกันว่าทำดีได้ชั่วทำชั่วได้ดี เห็นศีลหิริโอตตัปปะเป็นต้นไม่อำนวยประโยชน์มัวรักษาศีลจะต้องยากจนดังนี้เป็นต้น ก็หาชื่อว่านับถือพุทธศาสนาไม่แต่โดยที่แท้กลายเป็นนับถือมารศาสนาต่างหาก ถ้ามีความเห็นถูกต้องตรงกันข้ามเช่นมีความเห็นถูกต้องตามหลักของกรรมเป็นเหตุให้ละกรรมที่ชั่วที่ผิด ประกอบกรรมที่ดีที่ชอบแม้จะไม่ได้แสดงตนว่านับถือพุทธศาสนาก็ชื่อว่านับถือพุทธศาสนาเพราะมีความเห็นชอบถูกต้องตามคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าเป็นเหตุให้ปฏิบัติถูกต้องตามคำสั่งสอนของพระพุทธองค์ด้วย น่าพิศวงที่จิตตนครนี้คล้ายกับเป็นเมืองชั้นในที่ตั้งอยู่ในจิตใจนี้เอง ทำนองเป็นเมืองลับแล มิใช่เป็นเมืองลับแลภายนอก เป็นเมืองลับแลภายในจิตใจ มีอะไรๆที่ดูเหมือนต่างจากโลกภายนอก เป็นอย่างนี้ในโลกภายนอก แต่เป็นอีกอย่างหนึ่งในจิตตนคร เช่นที่เกี่ยวกับศาสนา ในโลกภายนอกมีมากมาย แต่ในจิตตนครมีสองเท่านั้น ในโลกภายนอก ใครจะนับถือหรือไม่นับถือเลยก็ได้ ในจิตตนครนับถือทั่วหน้ากันหมด ในโลกภายนอกชื่อว่า นับถือตามที่แสดงตนเป็นต้น ในจิตตนครชื่อว่า นับถือศาสนาไหนตามทิฏฐิที่มีอยู่จริงของแต่ละคน ลองมนสิการให้ดี จะรู้สึกว่าจิตตนครมิใช่เมืองลับแล แต่เป็นเมืองเปิดเผยจริงแท้แน่นอน บรรดาผู้มาบริหารจิตทั้งหลาย คือผู้มีความเห็นถูกต้องตามหลักของกรรม หรือมิฉะนั้นก็เป็นผู้ที่สนใจจะอบรมความเห็นถูกต้องเช่นนั้นให้เกิดขึ้น เรียกว่าเป็นผู้นับถือพุทธศาสนาตามแบบของจิตตนคร มิใช่ผู้นับถือมารศาสนา เป็นผู้พยายามฝึกฝนอบรมตนให้ปฏิบัติถูกต้องตามคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้า ซึ่งจะเป็นเหตุให้ถึงความสุขสวัสดิ์ยิ่งขึ้นสืบไป อันเป็นผลดีของการทำเหตุดี